สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงลูกหนัง เริ่มจากทางด้านนิโก้วิลเลียมก่อนแล้วกันครับ ช่วงนี้ข่าวของนิโก้วิลเลียมนี่อาจจะเยอะนิดนึง ก็ไม่เยอะได้ไงครับ ตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าฮอตจริงๆครับ มีหลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ต้องการอยากจะได้ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่รายงานไปเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานี่บอกว่าก็คือมีแค่ 3 ทีมนะครับ ก็คืออยู่ที่เก่าย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาหรือไม่ก็ไปอยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ทีนี้ก็มาจาก 3 แหล่งเลยนะครับแล้วแต่ละแหล่งนี่รายงานไม่เหมือนกันเลยนะครับโดยสปอร์ตนี่ระบุว่านิโก้วิลเลียมนะครับได้มีการแจ้งไปที่ทางด้านแอตเลติกแล้วว่าเขาจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับวันที่ 5 สิงหาคม ตอนแรกนี่บอกว่า 12 นะครับแต่ว่าจะกลับมาเร็วขึ้นเพื่อจะมีเวลาเตรียมตัวครับในการที่จะลงเล่น friendly match แล้วก็เกมแรกครับในศึกลาลีก้า ถ้ากลับมาเร็วขึ้นแบบนี้นี่ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ในขณะที่ทางด้าน Diario As ครับบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะสามารถดึงตัวนิโก้วิลเลียมมาสู่ทีมได้ เพราะว่าลุยส์เอริเก้นี่ก็แหมเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติสเปนเก่าด้วยนะครับ แล้วก็คัมโปสครับ sporting director ก็ชื่นชอบในตัวนิโก้วิลเลียมมากๆ แต่ว่า The Athletic นะครับบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงดูว่าเคสของนิโก้วิลเลียมน่าจะยากอะนะครับเพราะว่าเขามองแล้วนิโก้วิลเลียมนี่อาจจะตัดสินใจนะครับยังไม่ย้ายทีมฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงก็เลยไปหาตัวเลือกคนอื่นนะครับเบอร์ 2 เบอร์ 3 ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของทางด้านเจดอนซานโชยังรวมอยู่ด้วยนะครับ แล้วฝั่งของแอตเลติกล่ะสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าหากทางด้านนิโก้วิลเลียมตัดสินใจที่จะอยู่กับสโมสรต่อนะครับเขาก็จะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับตอบแทนนิโก้วิลเลียมด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยครับให้กับนักเตะวัย 22 ปี ถ้าดูอย่างนี้ดีโอกาสที่ทางด้านนิโก้วิลเลียมจะเลือกอยู่กับแอตเลติกต่อนะครับในฤดูกาลหน้ามีความเป็นไปได้สูงมากๆครับ ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนี่หนาวๆร้อนๆแล้ว ตอนนี้นี่ก็ไปพักผ่อนนะครับอยู่ที่อเมริกานะก็เรียกว่าคือหลังจากจบศึก football ยูโรที่ผ่านมานะครับก็ได้รับโอกาสครับไม่ต้องไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงจูดเบลลิงแฮมด้วยแล้วก็ทั้งคู่นี่ก็ไปพักผ่อนร่วมกันนะครับเป็นคู่ซี้กัน ตอนที่ทางด้านจูดเบลลิงแฮมอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับกัปตันเฮนโดนี่ก็พยายามที่จะโน้มน้าวนะครับให้จูดเบลลิงแฮมย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนที่เข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าจูดนี่แหมไม่หลงกลครับเลือกที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วตอนนี้ครับข่าวคราวเรื่องของการย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่สูงมากๆนะครับหนาหูมากเลย ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาบอกนะครับว่ายังคงต้องการที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแต่ว่าก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านเรอัลมาดริดอยู่ตลอดเวลาครับ มาดริดนี่คือต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวานะครับโอ้โหทำข่าวมานี่เรียกว่าแบ็คขวานี่หามา2ปีแล้วนะครับยังหาไม่ได้เลยแต่ว่าแดนนี่คาบาคาวนี่ก็สุดยอดเหลือเกินนะครับคงไม่ต้องไปหาแล้วล่ะ ล่าสุดนี่ทางด้าน TAA ทำเซอร์ไพรส์ครับ ไปเซ็น บนเสื้อของเรอัลมาดริดนะครับ มี เด็กคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาหาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับให้เขาเซ็น เสื้อให้นะครับ แล้วเขาใส่เสื้อของเรอัลมาดริดปรากฏว่าอาร์โนเซ็นให้เฉยเลยครับอ้าวคือปกติแล้วนี่โดยตามมารยาทนะครับ นักเตะที่มีสังกัดอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ไปเซ็นบนเสื้อของทีมอื่นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่มันเป็นนัยยะสำคัญเนี่ย แต่ปรากฏว่าแม่ไปเซ็นใส่เสื้อของเรอัลมาดริดครับ ก็เลยทำให้แฟนบอล liverpool นี่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยนะครับ รวมถึงแฟนบอลของเรอัลมาดริดด้วย แถมกำลังไปเที่ยวกันกับทางด้านจูดเบลลิงแฮมอีกต่างหาก หรือว่าทางด้านจูดนี่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายกล่อมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ให้ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริด ถ้าดูตรงนี้นะครับ อันนี้ขอวิเคราะห์ส่วนตัวเลยนะครับ ด้านขวาของเรอัลมาดริดตอนนี้เบอร์1คือทางด้านแดนนี่คาบาคาวนะครับ ตัวสำรองถึงแม้ว่าคาบาคาวจะมีปัญหาการบาดเจ็บ เราก็จะเห็นนะครับว่าลูคัสบาสเควสก็สามารถที่จะโยกไปเล่นในตำแหน่งดังกล่าวได้ รีบร้อนไหมจำเป็นไหมยังไม่จำเป็นก็ได้นะครับ รออีกสักปีหนึ่งก็ได้นะเพราะบางครั้งนี่เราอาจจะได้เห็นทางด้านเฟเดริโกบาบาเด้นี่ถอยต่ำลงมาช่วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวานี่ไม่มีปัญหานะถ้าพูดถึงเรอัลมาดริดนะครับคือยังไม่จำเป็นในเวลานี้ ด้านซ้ายมีเบนดี้มีทางด้านกาเซียอัลฟองโซเดวีสนี่ดูแล้วน่าจะรอเซ็นฟรีในปี 2025 มากกว่า แต่ว่าตำแหน่งที่น่ากลัวมากที่สุดครับที่เรอัลมาดริดควรจะมีการเซ็นสัญญา ก็คือนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับ ตัวหลักจริงๆนี่เหลือแค่ทางด้านลูดิเกอร์กับมิลิเตา2คนแค่นั้นเองนะครับ วาลาโคนี่แหมก็มีแรงข่าวว่ามีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับในขณะที่ดาบิดอาราบาสิ้นปีก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะได้เห็นหรือเปล่า แล้วก็จะมีทางด้านชูเอเมนี่ที่สามารถจะถอยลงมายืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ แต่ว่ามันยังไงก็ไม่พอครับ ฤดูกาลหน้าเรอัลมาดริดมีเกมที่จะต้องลงเล่นเยอะมากๆนะครับในทุกรายการทุกถ้วยนี่ ประมาณ 70 กว่าแมตช์ครับนักเตะที่มีอยู่ตรงนี้นี่ไม่พอครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เรอัลมาดริดควรที่จะดึงเข้าสู่ทีมมากที่สุด ก็คือในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่แหละอ๋อและอย่างหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับพูดจบเลยแล้วกันเมนดี้กาเซียนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าบางครั้งคามาวิงกาก็สามารถจะไปเล่นในตำแหน่งนั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เซนเตอร์แบ็กครับคือสิ่งที่เรอัลมาดริดจำเป็นที่จะต้องหาเข้าสู่ทีมให้ได้ นี่ก็มีข่าวหลุดออกมาเหมือนกันนะครับว่าเรอัลมาดริดอาจจะไปเอาทางด้านเดลิทก็ได้จากบาเยิร์นมิวนิก ไปล้างแค้นแมนยูเพราะแมนยูไปปาดหน้าคว้าตัวยูโรไปนะครับทำให้เรอัลมาดริดไม่สามารถจะได้นักเตะคนนี้ก็เลยกล่าวว่างั้นเดี๋ยวไปเอาเดลิทแต่ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวลวงหรือเปล่าบาเยิร์นมิวนิกดีมาใช้ชื่อของเรอัลมาดริดเพื่อที่จะอัพราคาค่าตัวเดลิทจากแมนยูหรือเปล่า อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยูโรล่าสุดกับแมนยูนะครับลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านอาร์เซนอลมีปัญหาการบาดเจ็บครับเดินกระเพกออกนอกสนามไปนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกเลยแมนยูปวดหัวอีกแล้วเกมดังกล่าวดีนอกเหนือจากทางด้านยูโรที่เจ็บก็ยังมีราสมุสฮอยลุนอีกหนึ่งคนครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ทางด้านราฟินญานะครับ barcelona นี่ได้รับข้อเสนอจากทีมหนึ่งในซาอุดิอาระเบียที่มาจากทางด้านมุนโดเดปอร์ติโวครับ ราฟินญานี่ก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงครับ คือลึกๆแหละเขาไม่อยากที่จะย้ายออกจากทีมนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีข้อเสนอจากทางด้านพรีเมียร์ลีกเข้ามานี่เขาก็อาจจะพิจารณานะครับ นี่มาจากซาอุแหมราฟินญาจะไปซาอุแล้วครับ ไม่มีทางครับ ยังไงก็ไม่ไปครับ โดยฝั่งของทีมในซาอุนะครับไม่ได้มีการระบุชื่อนะครับว่าเป็นทีมไหนมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่ามีการยื่นให้กับบาร์เซโลนาครับขอซื้อตัวราฟินญาด้วยราคาค่าตัวสูงถึง 65 ล้านยูโร จริงๆแล้วตอนแรกนี่บาร์ซ่าอยากจะขายอยู่ที่ 90 ล้านยูโรนะครับแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นค่าตัวที่สูงจนเกินไปครับก็เลยลดราคาลงมา ซึ่งสปอร์ตดีสื่ออีกเจ้าหนึ่งบอกว่า barcelona นี่พร้อมที่จะรับอยู่ที่ 50 ล้านยูโรโอ้ย อันนี้ให้ 65 ล้านมันก็มากกว่าสิก็น่าจะรับแต่ว่าเจ้าตัวนี่คือไม่อยากจะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุครับเขากำลังรอคอยข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้มีรายงานข่าวนะครับระบุว่าอาร์เซนอลครับที่ว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดในการที่จะติดต่อขอซื้อตัวทางด้านราฟินญา barcelona นี่จำเป็นนะครับที่จะต้องขายนักเตะออกจากทีมให้ได้ซะก่อนนะครับไม่อย่างนั้นนี่ไม่สามารถที่จะไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมซึ่งคาดว่าอาจจะอยู่กับทางด้านแอตเลติกต่อหรือรวมถึงทางด้านแดนนี่อัลโมด้วยนะครับแล้วก็นักเตะอีกหลายๆคน ฟาบริซิโอ โรมาโน่ confirm แล้วนะครับว่าทางด้านชาวเนเวสครับจะมีการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงในสัปดาห์หน้า การันตีครับนี่มาจากทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ here we go ครับ โดยทางด้านเบนฟิก้านี่ต้องการที่อยากจะปล่อยนักเตะคนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง120ล้านยูโรแต่ว่าพวกเขาพร้อมครับที่จะรับราคาที่มันถูกกว่านี้แล้วฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็สามารถจะเช็คบิลได้ โดยปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ได้มีการจ่ายเงิน70ล้านยูโรนะครับให้กับทางด้านเบนฟิก้าพร้อมกับทางด้านเรนาโตซานเชสรวมไปในแพ็กเกจด้วยแต่ว่าเรื่องของเรนาโตซานเชสก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถสรุปกันได้หรือเปล่าครับฝั่งของเบนฟิก้าต้องการอยากจะได้จริงหรือเปล่า ในเวสนี่คือยังไงก็จะย้ายมาอยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับไม่ว่าในเคสของเรนาโตซานเชสจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ชาวเนเวสนี่อายุแค่19ปีเท่านั้นเองนะครับ เอริเก้อยากจะได้นักเตะคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าค่าตัวของนักเตะดีอยู่ที่เท่าไหร่เบนฟิก้าตอนแรกก็เสียงแข็งนะครับว่ายังไงก็ไม่ขายยังไงก็ไม่ขายต้องค่าฉีกสัญญาเท่านั้นแต่ว่าสถานการณ์เรื่องเงินของเขาไม่ดีครับก็เลยจำเป็นครับที่จะต้องขายก่อนหน้านี้ก็ออกบอกแล้วครับว่าพร้อมที่จะขายครับถ้าหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ การเข้ามาของทางด้านเนเวสนะครับส่งผลถึงอูกาเต้อย่างไม่ต้องสงสัยครับนักเตะอีกหนึ่งคนที่แมนยูต้องการอยากจะได้ตัวนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นข่าวดีของแมนยูด้วยละงานนี้ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้าหากปารีสแซงต์แชร์แมงได้นิโก้วิลเลียมมาด้วยนะอันนี้โอเคอาจจะโอกาสอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าได้นิโก้วิลเลียมมานะครับแล้วก็ได้ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนซึ่งก็ตอนแรกดูเหมือนว่าจะไม่น่ามีปัญหาละตอนนี้ก็เรียกว่าหยุดไปสักพักหนึ่งได้2คนนี้มานี่แนวรุกก็จะกลายเป็นนิโก้วิลเลียมนะครับ ยืนฝั่งซ้ายเดมเบเล่ยืนขวานะครับแล้วก็หน้าเป้านี่ก็จะกลายมาเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านกอนซาโลรามอสอยู่นะครับแล้วก็ยังมีทางด้านมัวนี่อยู่ด้วยกองกลางนี่แหมก็จะได้ทางด้านเนเวสนี่มาช่วยเติมความแข็งแกร่งครับกองกลางของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ ไปเน้นเรื่องของ mbappe มากไปนิดนึงครับก็เลยทำให้สมดุลของทีมนี้อาจจะเริ่มเสียบ้างแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวดูนะครับว่ายกเครื่องใหม่รอบนี้ในตำแหน่งแนวรุกผลงานของทีมจะเป็นยังไงครับก็คงจะต้องวัดในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับเพราะว่าในลีกเอิงนี่ไม่ต้องไปวัดอะไรแล้ว และกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ